ครับ ได้รับแจ้งเหตุจากศูนย์มูลนิธิกู้ภัยอำเภอปลวกแดงครับผม มีว40รถบัสว40เข้าร้าน เข้าบ้านเรือนประชาชนนะครับ ร้านมอเตอร์ไซค์850ออกตรวจสอบครับ ยังไม่ทราบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บไหม ครับ ยังไม่ทราบว่าเหตุอยู่ที่ไหนนะครับ รอสักครู่ ยังไม่เจอนะครับผม ครับ นะครับ ตรงนี้ตรวจสอบมาถึง หน้าหมูย่างสมายแล้วครับผมว10แล้วครับว10แล้วว10แล้วครับผม เป็นรถบัสครับผมรถบัสเข้าบ้านเข้าร้าน ขายรถมอเตอร์ไซค์ JK นะครับ ครับผม ยังไม่ทราบว่ามีผู้บาดเจ็บไหมเดี๋ยวขอตรวจสอบทีนึงครับ
ดีนะไม่มีคนเป็นอะไร
เป็นอะไรอ่ะ เสียหลัก
เบรกแตก
เบรกแตก
ตอนแรกเสียงเอะอะโวยวายพนักงานเต็มรถน่ะ
อ๋อ เบื้องต้น ทราบกับพนักงานร้านมอไซค์ว่ารถเบรกแตกนะครับผม เบรกแตกครับรถบัสเบรกแตกครับ ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับผม ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ ครับ นะครับ ใครคนขับอ่ะพี่ ใครคนขับอ่ะ
ก็คนอยู่ข้างล่างครับ
อ๋ออยู่ข้างล่างใช่ไหม มันดึงเบรกมือเปล่าตกไปทับคออีก อ๋อโอเคครับเบื้องต้นเป็น เบรกแตกครับผมเบรกแตก ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับ ตอนนี้คนขับกำลังซ่อมอยู่ครับซ่อมเบรกอยู่ครับ ซ่อมเบรกอยู่ข้างล่างอยู่ครับผม ครับ เบื้องต้นไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับผม ปลอดภัยดีครับ ก็ หลังคา ร้าน เจเคมอเตอร์ เสียหาย บางส่วนครับผม ครับ ไม่มีคนเจ็บครับไม่มีคนเจ็บ ครับ ช่วงเวลาเลิกงานพอดีครับผม นะครับ
โอ้โหพุ่งไปเจ๊
ครับผม คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ รถบัสเบรกแตกครับผม ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บครับ แต่ หลังคาร้าน เจเคมอเตอร์ เสียหาย เป็นบางส่วนครับผม ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม